เด้อ
เอา
เด้อ
เอา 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 เอา
มันยังเຂົ້າກັບຢູ່ เบิ่งสิหัก
โอ้ ออกมาแล้วบัดนี้ เอามา
มาเอาแม่ เอากระตา โอ้ย
ตั้งกันแล้วบัดนี้
สิมีบ่ ยังบ่มีทางสิบอก
เฮ้ย มือเด็กชวมกัน
เบิ่ง เจ้าเบิ่งว่าได้ เจ้าว่ามันน้อย โอ้ เบิ่งโลด โอ้
โอ้ย โอ้ หลายเติบเนาะ
เบิดเท่านั้น
หมาน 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 ไป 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 มาพี่น้องเอ้ย น้องประตูนกับน้องน้อยเพิ่นไปไสเด้พี่น้องเอ้ย แบกไม้แสกกระบุกตาไปเลย ตามก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา ก่อนอื่นครับ ทักทายสบายดีเด้อเนาะพี่น้อง โอ้ย เสียงนี่ครับพี่น้องเอ้ย ไปหาหมออีกรอบก่อน บ่เซาจักเทื่อ ไปไสเฮ้ย ขึ้นกกโพกกบ่าบ่ ขึ้นกกโพกกบ่าบ่ งัวตัวนี้บ่ ไอ้แล่นนำผู้สาวนะ
โอ้ย นี่แหละงัว
โอ้
สามตัวนี่
เออ เออ
ไปนำผู้สาวเราอ่ะ
โย
บ่ตีแล้วว่ะ
ผูกเราไว้เรื่อยเนาะ นำหาผู้สาวแล้วเราก็ เฮ้ย
โอ้ย จักเราไปปล่อยอยู่ไสบุ
ใบยังเฮ้ยนี่
ฮะ
แย่ไข่มดแดงบ่
ไข่มดแดงเนาะ อ๋อ ไข่มดแดงช่วงที่จื้นครับ เดี๋ยวมาแย่เบิ่ง
โดย
เบิ่งก่อน ได้หลายเลยสิซื้อ
เห็นย่างง่อยๆ มาตามก้นกันนะว่ะ
เออ ไปซื้อว่ะ
โดย
ได้หลาย
ใช่
ขอซื้อนะข่อย
บ่ซื้อขอกินนะ ข่อยบ่มีเงิน
แล้วแต่
เอาเหยียบขี้งัว
เต็ม
เต็มๆ เลย เจ้าซื้อแล้วข่อยขอกินได้เด้อ
ได้ บ่เป็นหยัง
โอเค
โอ้ ถูก
ได้ละ
โอ้ บักโชง
บ่ตูนอะไร บ่ตูนละเท่าไหร่นะ บ่าวยาวมื้อนั้นเราขึ้นมื้อนี้
โอ้ ต้นนี้บ่
อ๋อ ผู้ห้างใหญ่นะ
อ๋อ แม่นเด้นี่เนาะ
ใบตองสีเหลืองๆ แน่นี่มีแล้วนี่
ตึงได้
ตึงนี่
ใบตอง
โอ้โห
โอ้ พี่น้อง
ยอมแล้ว
บ่มีหรอก
เอาไปเบิ่ง เพราะว่ามันเริ่มตึงเลยไดเดี๋ยวนี้นะ เริ่มตึงแล้วนี่ สบายเลยเห็นเลยเนาะมันบ่ใช่
ก็ เข้ามาก็ครบเลย
โอ้นี่ตามสี่ห้าง ทางนั้นได้สละปุ๊
เอาผ้าตัดลงแล้วนะนี่มัน
นี่บ่ยาวขึ้นมื้อนั่นน่ะ
นั่นแหละ
นี่ลมก็ กลับมาล้มแล้วอาจจะได้
โอ้
ถึงว่าแล้วค่อย
เฮ้ยหมดบ่ครบหมู่บ่
ฮะครบแล้ว
ก็ ใช่นะ
ตึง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 
อะไรๆอย่ามา
โอ้เฮ้ยตึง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 หน่อยตึง
เคาะมาต้น
ตึงตึงตึง เอาลงเอาลงเลยเอาลงเลย
นะ
ถอดลงเลย
เอาเรียบร้อยบาด ข่อยหลับแต่มื้อนั้นน่ะข่อยน่ะ
บุงดูหน่อยหาง
ใช่นะ
หานี่นี่เงี้ยบ้าง
เอ้า หางใหญ่บ่
บ่โธ่
โอ้ปั๊มอยู่เฮ้ย
มันห่าวมันมีอยู่บ่เฮ้ย
มีเลยเถอะเฮ้ย
ว้าวโธ่
โอ้
ใหญ่ขาวๆน่ะมีเลยนั่นน่ะ
โอ้
นะ
แบบนั้นแหละแหงมัน
อ๋อ
แม่นไข่ตึงนั่นน่ะหางขาวๆนั่นน่ะมื้อนี้นี่เป็นเยื่อขาวๆนะเยื่อขาวๆนะ
มันบ่ถึงนี่แหละเฮา เอาแย่
เอาดีไหล
เนี่ยเป็นอยู่บ่
โย่ มือที่เด้น่ะโอ้แต่โคบลง
นี่บ่
แม่นบ่
แม่น
แม่มัน มันมีหางมัน ได้หางแล้วแม่นบ่มันสูง
เอามันสูงเนาะ
แม่
ตุ้มต่ำแล้วเขาก็ได้
มันต่ำ
โอ้พกแรงกูเฮ้ย
จักเทื่อเดี๋ยวสิจะมาแย่นี่
หากระสองมันนี่นะ
เทื่อนี้ให้ได้กินเด้อ
โอ้จังได๋ก็อุ่นใจนะเห็นละห้างนึงกิน
ไม่ใช่
ใช่
เอาลงใน ตะกร้าเด้
โอ้ยใบไม้ห่าวเชียว
ไม่เหลือ
โอ้ไข่มันดีเงินเด้น่ะ
แน่นอน
เออ
ไปแล้วสิรถหลังติดเลย
เอาแล้ว
ไปบัตรไปครับ
บ่คือดอกครับ
นะ แต่ว่าห้างมันมีวะ
เห็ดโอ้ต้องสวดลงมาละห้างเนี้ยสักทีเอา
โอ้ขึ้นบ่ได้หรอกขึ้น
ปีนแม่ประตู
นะ
ปีนไหม
ยอมได้อะไรเป็นไงครับ
โอ้ตะกี้คอยปีนได้ใช่ไหม
เนี่ย
ปีนต้นกี่ซี่เอิกจนเด้อ
ห้างนี้ห้างนี้โอ้ย
โอ้ยคำนี้บ่ได้เห็น ย่านดอกคำนี้น่ะมันบ่หรอก
ติดอยู่ด้วยเนาะ แล้วค่อย
โอ้ยยัง <laughs> ยัง
ขอโทษอะไรเด้อ
ว่ายัง
โอ้ย
หมดแดงครบ
หมูแดงครบบ่
เลยเลย
เออยาซะ
เออ
โอ้โหพี่น้องนะ
กลัวจะดอกพี่น้องเลยมันครบไปเจิดใช่เจิดกลัวบาดนี่
ก็
คือจังว่าโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเนาะ
ใช่เอ้ย
เฮ้ยคุบโคบลงนะเอาได้ไหม โอ้
แรงครบเว้ย
ก็
แรงครบแล้วบาดนี่
เพราะหมากชมลมเฮ้ย
เอาไปกินเงินเดี๋ยว
โอ้
โอ้ไข่คุบโคบลงไงผม
ลงมาน่ะ
ถึงอยู่บ้านนี่
ตึกตึก
เคาะแห้ง
นี่
โอ้
ลมพัดเนาะ
ถ้าแง่ไข่มดแดง
มีแนวมาแน่นั่นแน่บ่ได้ มันต่ำเด้ เบิดบ่นะ
โอ้ยัง
ยังอยู่บ่
โอ้
อยู่โคกอยู่พนุงที่กับปัญหากินง่ายเท่านั้นนะ อ๋อบ่ได้สองห้างนะ
เนาะ
จะเห็นบ่ในยอดมันหวานนะโอ้โห
เห็นบ่
โอ้ยคือสิเอาอันน่ะ
โอ้ โหพี่น้อง
นี่
คือสิกดเหยาะ
โอ้
อ๋อโกนอยู่
อ๋อไข่นี่
มันในห้างเงินอยู่กุ๊กกิ๊กนี่ก็ ไอ้ดิ
คือบ่มีคนแย่บ่อยู่นี่
เขาเจ้ายังบ่มาเขาเจ้ามาโอ้ยบ่เหลือบ่มีหาสิแง่บ่มี นี่
จะย่านบ่รอดบ่นี่นะ
บ่รอดทำนี่
เรียบร้อยแล้วจำนี่บ่ได้
เขาเจ้าต่อเขาว่าบ่ถึงเล็กน้อยก็ต่อ
ต่อได้นี่นะ
โดย
มันเฮ็ดนี่ไว้
เจ้าเขียนป้ายไว้รถ
ห้ามแย่ติ
ห้ามแย่
แม่นนะห้ามทางเนาะ ผ้าเจ้าเคยต้นไม้ต้นนี่บ่
บ่
แม่นแหละ
โอ้คันผ่านก็ตายไปแล้วบ่
เอ้าน่ะมันไปที่นี่
ผ่า
มันอันนี้นะคือมันเกี่ยวชื่อ
บ่
โอ้
คันมันผ่าบ่เรือแล้ว
ได้กินบ่ได้บาดนี้ ตายครับ
พอแล้วเบิดเลย
เอา นี่ โอ้
มันครบหมองไหน
โอ้ยังอยู่นะ
พอแล้วเอาคักเอาแน่อะไร
พอน้อยๆเนี่ยก็อยู่ด้วยเนาะเพราะเขามีเยื่อใยขาวๆน่ะแม่นไหมล่ะ เบิ่งไว้ก่อน
ใช้มาเบิ่งอยู่โอ้ทางน้อยนั่นนำบ่
นี่บ่
แง่เข้ากันกว่า แง่ยังบ่เข้ากะ
เคาะเลยดิ
โอ้ยซึมสิ
เห็ดไอ้กวนนักไข่มดแดง
ได้อยู่บ่
ใช้เบิ่ง
โอ้กินเต็ม
ใช้เบิ่ง
คักบ่ได้
กินเต็มมีแต่ใบตอง
บ่มันอยู่ลุ่มมันบ่ได้เอาข้างตัวนั้นเนาะบ่ได้เอาออกเว้ย ไปก้อนไปก็ได้ที่เรา ต้นต่อไปเลยนะ เดี๋ยวต้นไม้ก็
ใช้น้องน้อย หากินง่ายนี่เนาะ
เนาะอยู่ตามป่าดิ
ย่างลงมาใส่แล้ว
คือบางหม้องงานนี่
โอ้ยคนยังบ่มีคนเจ้ายัง
งานนี่คนบ่ได้มีอะไร
เอาคนมาตัดอ้อยหากินก็บ่มี
อันนี้เห็นหัวหน้าตัวบ่นี่บ่
โอ้ย
บ่ นี่ล่ะมันใส่บ่โอ้โหปล่อยบัว มันหลาย
ใช่ เบิดละบัดนี้
พี่ลงมา
โอ้ย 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 ยังประตูนะ โอ้ย โอ้
บ่ค่อยยากมากหนัก
เห็นบ่ เบิ่งบ่ คนเราแอนกันซ้ำบ่ ทางคนเราจักบาท
เนาะ
นี่ลองฉกใหม่จะได้
พวกเขาเด้อ
ตามเครื่องห้วยสิตึงอยู่ ไข่หมด ใช่ จะกินอยู่บ่มื้อนี้
นี่แหละ หาเพื่อสิได้ แล้วผู้ซื้อ ต่อคิดต่อขี้ขึ้นมา เราก็ได้
ถ้าขายกอง 10,000 มาแพงติ
ขี่รถปาโลมาจอดต่อคิดต่อขี้ราคาก็ได้ รถราคาหลัก
คนรวยเพิ่นมักต่อเลย
เนาะ
เห็นบ่ เฮาอันเก็บตี้รถตอนนั้นกะ คนขับรถไถมานี่ชอบบ่ได้ต่อ ขับไอ้ฟอร์จูเนอร์อิหยังมาโลด 50,000 กีบกะจมแล้วจมอีก โอ้ มีปลาเด้ประตูเลยนี่เนาะ
นี่อยู่แล้วนี่
ละอืบไปนี่
นี่แล้วยังอยู่เลย
น้องน้อย บังหน้าเจ้าบ่นี่
มะแลง
มื้ออื่นลงมาสระเนาะ
มะแลงนี่
สระบ่ สระ โอ้ มาสระคักได้ประตูเลยนี่
อ้าว อยู่พุ่นยังคัก ข่อยเห็นนะ
ลงมาสระเห็นโคคักเลยนี่
ม่วนไป
บ่ คันมันหลายก็บ่คัก คันส่ำนี้โอเค
โอ้ หลายเด้ออยู่พุ่น
น้ำมันหลายอะนะ ส่ำนี้ยังว่าได้อยู่ โอ้
ปิดสิ เอาคอปลาดุกเต็มอยู่เนี่ย
คักเลยประตูเลย มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเนาะ
แม่น โอ้ อยู่วังนั่นน่ะคัก อยู่วังนั่นน่ะ ข่อยว่า
สมัยเฮาตะกี้เด้ เอาคุสระเอา
โอ้ย
โอ้ย
น้อยแฮงนี่นะ อันนี้ บ่มีบ่
โอ้ย น้อยแฮะ
อ๋อ อย่าประมาทพี่กินูได้ จะบอกให้
เมื่อยแล้วบ่ บ่มีดอกแปะ
อ้าว น้องขวัญเพิ่นไปต่อยอยู่นั่นน่ะ ได้หลายเติบเลยล่ะ
เอ้ย ทั้งน้องขวัญไปกรุงเทพฯแล้วบ่
ลงแล้ว
โอ้ เนาะ ลงเทพ
โอ้ย น้อยเอ้ย ผู้โคบรถ
ซ้อนแทง สะท้อนแสงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
นะ สรุปนี่กะ
เป็นห้างมันเบา
บ่สรุปนี่แหละ โอ้มีแยกที่มีเท่าไหร่
ตัวไหน
นั่นแหละ
คุณอะน้อย
มันมีบ่จ้ะ
มีฮะ
อยู่ต่างประเทศนี่มีอยู่บ่นี่เนาะ
โอ้ตึงตึงตึง
เบิ่งก็สิคุกให้
มีอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ยไข่มดแดงอยู่ต่างประเทศนี่
ดูยากอยู่ดอกบ่ตูนเขา
เนาะยังกากินยากซ้ำเขา
เจ้าเอาแม่อันใหม่เด้อเด้อน้อยเด้อ
ของประตูเด้อพี่น้องเด้อเนาะผู้ใดเพิ่นอยู่ ไกลบ้านไกลเมืองหรือว่า
นี่บ่มี
ผู้ใดมาอยู่ใกล้บ้านเฮาเนาะ
ไปฮอดใช้เฮ้ยนี่
วิถีชีวิต
มาน้อย ไปฮอดใช้นี่
ด้านนอกหน้าเฮา
ฮะ
เอ้ยเราไปเบิ่งกันหน่อย
บ้านไกลเมืองเท่านี้เนาะ การแดง การเดินเด้อ โชคไปก็ลุง เดี๋ยวจะได้
โอ้ก็
เดี๋ยวมันของง่าย
นี่เหรอ
บ่มีอ่ะ
บ่หาแนมอยู่นี่ห้างมันน่ะ แนมให้น้องเพิ่นนั่นอันนั้นไป
มีแต่ห้างน้อยๆ
น้อยแน่ส่วนหลายมันมาก พุ่นครับเฮาไปโค้งขึ้นพุ่นปะ
เพราะ โค้งไปยังไงน่ะ
ไปโค้งขึ้นว่างก้อนหินเลยเลาะขึ้นพุ่นมันเมื่อเลย
แม่นบ่ไปนี่ก็ได้บ่
เออไปแย่มันพูนน้ำไปเทิงน้องค่ะ
แม่นแม่น แถวนั้นน่ะ
เจ้าคือฮู้ว่าตูนทางลัด
อ้าว
จะเคยมาบ่
ไปนะ
เขียนถึงมือค่ะนี่
ฮะ เนี่ยเสียน
เขียน
ผ่านอยู่บ่
เอาออกบ่
ดีจังบ่
เนาะ แถวหน้านี่ ข้างจะปลอม
โอ้เคยเห็นเขาขายกระป๋อมอยู่ในทางชื่อกระป๋อมมือก้อยกัน
ช่วงมันได้นี่ไหนไม่ล่นลงน้อยเลย
ปิ้งซับก้อยโอ้ย
แซ่บไหม
ครับปัญญา ใส่ส้มใบยัง
ใส่ไข่มดแดงเนาะ
ใบละมุง
บ่ใบยัง
ว่า
ใบสมมอด มาว่ามักม่วงมันยังมีเลขม่วงชอ มันมีม่วงชอ ก้อยใช้ม่วงชอ
มีบ่
น้อยๆพ่อจะบ่มี
มีบ่
อืม
มีสิ
ประมาทของน้อยดิ
อืม
ไข่เต็มทั้งนี่ตื่นวับเพิ่น
เดี๋ยวก็ไม่ได้
นี่เนี่ยเป็นไง
หาห้างมาเลยพี่น้อง
นี่ก็น้อยกันนะนี่ก็
ใช่ใช่ใช่ขัวหาห้างมดแดงให้น้องเพิ่น
นี่คุโคบฮะ
แม่มัน
แม่มัน
บ่มีค่ะ
ไป โอ้เพื่อจะได้กินเนาะ
อย่างว่าเรียน
เห็นแล้วค่ะ
ก็
เดี๋ยว
บางหม่องบางอย่าง
โอ้ไม่เอาให้ ไปปล่อยให้แล้วไปรถเบากว่าตูน
มีบ่ทั้งหมด
เอ้ยกบหมกเป็นมาตูน แม่นบอกกบเป็น โมเมนต์เนาะกกติ้ว
ไปตลอด
ໃສ
ນີ້ບໍ່?
ໂອ້ ຮັງໃຫຍ່ແທ້.
ນີ້ບໍ່? ນີ້ບໍ່?
ໂອ້ ຄຸໂຄກລົງຫະ.
ໂອ້ເນາະ. ເຮີ້ຍ. ໂອ້
ຫາແຍ່ໄປແລ້ວ. <laughs> ສະບາຍດີເດີນ້ອງນ້ອຍເດີ.
ສະບາຍດີ.
ລົງໄປພີ້ໄດ້ແລ້ວນະ. ປີນ ປີນ ປີນ. ໂອ້ ຮັງໃຫຍ່ແທ້ນີ້. ໃຊ້ບໍ່ຖືກຊັບ.
ມີບໍ່? ໂອ້ ມີ ມີ ມີ. ນີ້ເພ
ໄດ້ຢູ່ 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 ໃບຕອງຫ້າວ. ຈັ່ງວ່າ ໃຊ້ເບິ່ງດູ ເຊັກເບິ່ງດູ.
ໄດ້ຫາງຫຼຸມໂພຍ.
ໃສ ໂອ້ ມີຢູ່ເດ້ນີ້ ເຂົ້າປາຍມັນພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ຫາງຫຼຸມ.
ໃສ ຮຶບ <laughs>
ແຍ່
ຮຶບ ໃສ ໂອ້ ໝຸນ ໝຸນ ໝຸນ. ໂອ້ ແຍ່ແລ້ວ ບັດໄປຢຽບມັນ ໂອ້ຍ ໂອ້ ໂອ້ຍ ເຈັບ. ອໍ ເປັນຫີນນີ້ເນາະ ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ນີ້ນະ ເຂົາວ່າຢູ່ໃນການຂຽດ.
ຮະ?
ເຂົາວ່າຢູ່ໃນການຂຽດເດ້.
ການຂຽດຮອດພີ້.
ມີບໍ່ເນາະ?
ພໍຈັ່ງຫັງນະພໍ່ຕົ້ນ ພໍຈັ່ງຫັງນະ.
ໄປຂຶ້ນໄປເນາະ ດຽວນີ້ຕ້ອງກິນແລງກັນເຮົາ.
ອໍ ເພິ່ນຈຸໄຟປີ້ງປາບໍ່ເຮີ້ຍ?
ແນວມັນແຫຼະ. ບໍ່ ອັນນີ້ນະເພິ່ນອັນນັ້ນໄດ໋
ເພິ່ນຈູດ
ເພິ່ນເຮັດຕ້ອນນີ້ໄດ໋
ຈູດຂີ້ເຫຍື້ອບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ອອກມາໝ່ອງເຮົາຂັບລົດລົງນີ້ເນາະ.
ເຈົ້າ ຖືກຕ້ອງ.
ໂອ້
ນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າໂອເຄ ໄດ້ຂ້ອຍຊິຮູ້ ບໍ່ຮູ້ນະ ຂ້ອຍຂີ່ລົດຜ່ານນີ້. ແຖວນີ້ລະ ເສັ້ນທາງນີ້ ເສັ້ນທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ລັດ
ເສັ້ນທາງເຮົາລັດເມືອພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ວ່າພໍຕູນມາພັດຊິເສັ້ນນະ ອອກພຸ້ນ
ແລກໆກໍເສັ້ນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ.
ແລກໆມັນເສັ້ນນີ້ ຕາມນີ້.
หนาวเด้มื้อนี้เนาะบ่ได้เนาะ
โดยเด้ไข่หมุดดำนี่น้องน้อย
เป็นยังไงบ่ดำ
ไข่หมุดดำนี่ โอ้หอมไหนประตูนะ
ปานใดแล้ว ตั้งชื่อมันก็พอแห้งเลยมันกี่คิวละ
ยังคิวบ่ได้คิวได้ประตู
แม่นบ่
ที่แรกข่อยก็ว่าคิวข่อยก็บ่ได้
น้องมึงแม่นคือ
เมียข่อยเอาให้กินปีก่อนนะป้อ หอมเลยประตู ไข่มันคือไข่มดแดงเนี่ยแต่มันสิน้อยกว่าไข่มดแดง หอม
มันแม่มันคือคิวได้สิดอก
แม่นะคิ้ว
พอสิว่า
แต่ว่าเพื่อสิเลือกแม่เพิ่นออกแล้วนะโอ้ จนเมื่อย
เฮ้ยละ อาโก้ยคักๆๆพุ่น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 
มักไงดิ
ทางไงครับ
ยันแต่เพิ่นแย่ก่อนนะ
บ่
จะได้
เกือบไปแล้ว
ใจเย็นประตู
โอ้ยยังบ่ทันทางไกลบ่เห็น
เนาะ
โอ้คนบ่เห็นได้นี่น่ะ มันบ่เห็นนี่น่ะ
เพิ่นหา
ต้องอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเห็นไหนเห็นบ่ น่ะลุ่มอยู่ยอดมันน่ะ ถือป้าลงตัดลงมาโลดแล้ว โอ้มันอยู่ตรงนั้นก็แย่ยากเยอะหน่อย โอ้ขู่โคบลงพุ่นอ่ะ
แม่นบ่
ทั้งแม่ทั้งไก่โอ้ โอ้ โอ้ยตึงอยู่
โอ้ย หมดคือบ่ครบหมู่เฮ้ย
ครบคือกัน แต่ว่าอันนั้นวะปัดออกปะ โอ้แต่ครบลง
พอแล้วเต็มกระตาเลย
คือบ่เบิดวะ
มันหลาย
เนาะมึงเนี่ยโอ้โตคักคักคัก
ได้เยื่อยๆออกดิเฮ้ย
ว้าวอยู่อย่าไปประมาทเด้อหางน้อยนั่นน่ะ แต่อย่าไปแนมข้ามเพิ่นเด้อ
มีให้เหรอ
ตัวอะไร นุ่มลงมานั่นต้นนี่
นุ่มได้บ่
เอ้านี่มันเอ็นมาพี่พ่อเองเลย อันนี้
อาจะจับใช่
มา
ค่อยสินุ่ม
นุ่มมึงด้วย
น้อย อ่ะ
ดึงลงมาให้มันต่ำๆเนาะ
เอา ปิวไปใช้นี่
เฮ้ยหยุด
อย่าพาอย่าพาอย่าพาเอาฮะใครอย่าเอามามองนี่ได้มันจะคุอยู่ตาค่อย
เฮ้ยยมโอ้ยหักรถกันเลย ฮึบน้อยน้อย
จะปะก่อนมาครับ
ต้องหักเลยล่ะ
เด้อ
เอา
เด้อ
เอา
เฮ็ด
เอา
เลยแม่มันน่ะ
พอแล้วพอแล้ว เอา
ตก
เอา
เบิ่งว่า
มันยังเข่ากลับอยู่ เบิ่งสิฮักนี่
มาโอ้ออกมาแล้วบัดนี้ เอามาบัดนี้เอาโอ้ยน้อยตก
มาเอาแม่เอากระตามา กระตามา โอ้ย
ตั้งกันแล้วบัดนี้
ที่นี่บ่ยันบ่มีก็ทางสบายเนี่ย
เฮ้ย มือเด็กชวมกัน
ใส่พวก โอ้เต็มบัดนี้
มีแต่แม่
มีแต่แม่
เฮ้ยปบก่อน
โอ้อย่าประมาทมันเด้อ
กัก
โหดโหด เฮ้ย
อย่า
โอ้ยบ่ได้เป็นห่วงข่อยจักดิ
เป็นห่วงอยู่เขา
โอ้ย
โอ้ยพอเฮาบัดนี้แรง
มาขำมาพี่เฮ้ย
ฮะ
ขำมาพี่
ข้ามไปไส
โอ้มวยมันหลาย
บ่ได้จอกพี่เลย
ออกพุ่นบ่
เอาพี่แย่
เอาไป
เจ้าสิไปยังไงน่ะ
เอากินไปสิไปทางนี้
บ่ได้มีแต่เฮาสิไปพุ่นแหละ ไป
ก็ไป
เว้าอยู่เห็นบ่เว้าอยู่เก็บเล็กผสมน้อยเก็บน้อยผสมหลาย
นี่นะครับเห็นบ่หนองไผ่เนาะ
โอ้ย แต่ว่าเอาแล้ว
ก็ไป
เก็บเห็ดในลูกไผ่ดอกนึงแบบ
นะ
กินกับดอกนึง
บัดลูกเคยไปบ่เอาติ
โอ้ย
สูง
มันบ่ถึง พอแล้ว
ว้าว
โอ
โอ้ยแต่ละต้นยองพุ่นน่ะ
โต
โอ้ มันบ่เคย
ตบไปละ ตบมัน แต่ผมก็มอง หากินมันเนาะหมอน้อยเนาะ ผู้ใดได้เต็มลูกไผ่นี่ ภูมิใจแล้วพี่น้อง
ตาดีจังติ หาห้างหมูแดงกะ
ถ้าลูกค้าให้เด้อนั่ง ยังอยู่ที่ปีไป
มางอมผาคักกัน
ฮะ
โอ้งมป่างมกุ้งคักไอ้นี่
โอ้แห้งแล้วเฮ้ย แห้งแล้วหนองเรานี่แหละหนองนี่แหละพี่น้องลงไปงมปลา โอ้ยสมือเช็ดไปอยู่แล้ว
หมุดครบก่อน
ให้เพิ่นตายใจก่อน
ให้เพิ่นเข่าโกนอีกก่อนติ
ให้เพิ่นเก่าโกนอีกก่อน แล้วก็สิมาเอาช่วงเที่ยงอากาศมันร้อนมันต้องเข้าแหละ
โอ้หังป้า
เฮ้ยน้อย
อ๋อ
ใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่
นี่
สองหางแล้ว
ถ้าได้ ฮังนั่นนั่น
โอ้
คัก
เห็นว่าหางเทิงเหลือง้
โอ
เนาะ
โทษพี่น้อง
โอ้โห แนมแซ่นว่าบ่มีเลยไผตึงน่ะเนาะ
อ๋อตึงแล้ว
โอ้แต่เคยได้ถุงเนาะ
โอ้มันเหี่ยวใส่มือข่อยแสบมันแล้วมัน
ต้องหาไม้ยาว
ก็
ตั้งอยู่ห่มเนาะ บ่เป็นว่า แม่มันออกนำ โอ้ยขากล้องข่อยฮักบ่ได้
เป็นอะไร
จักแม่นไผเฮ็ด
แม่มันดุดบ่
บ่รู้แล้วมันฮักอีหลี นี่ขาตัวค้ำตัวนี้
เรียบร้อยเนาะ
เสียใจเด้ มีอันเดียวกันฮัก
พออายุเจ้ายังมาคุ้มแล้วบ่ตูนหลายเดือนนะ ข่อยตี
โอ้ คักๆนี่ตั้งอยู่นี่เฮ้ย เบิ่งฮะ
เก็บใบไม้เอาดู
เบิ่งจะเบิ่งว่าได้จะว่ามันน้อย
โอ้
เบิ่งรถโอ้
ก้อย โอ้หลายเติบเนาะ
เบิดเท่านั้น
หมานไป
บักคลิปเลยนี่
ไปซะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลำลาแล้วหมดครบบ่ไหวแล้ว
มันยาวแล้วพ่อ
โอ้ย
ไปก็ได้นี่
เจ็บแล้วสบายดีแล้วพี่น้องเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าสบายดีเด้อ
โอ้ยไป